พระบรมธาตุคู่เมือง รุ่งเรืองพุทธศาสตร์ พุทธทาสปราชญ์โลก สวนโมกขพลาราม ลือนามศรีวิชัย ผ้าไหมพุมเรียง ทะเลเคียงหาดทราย แหล่งซื้อขายไข่เค็ม อำเภอไชยาเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดสุราษฎร์ธานี เคยเป็นเมืองเก่าแก่มากแห่งหนึ่งในทางใต้ของภูมิภาคนี้ เชื่อกันว่าเคยเป็นที่ตั้งของอาณาจักรศรีวิชัยในสมัยโบราณ อยู่ห่างจากกรุงเทพมหานคร 614 กิโลเมตร ห่างจากตัวจังหวัดสุราษฎร์ธานีไปทางทิศเหนือ 38 กิโลเมตร ห่างจากฝั่งทะเลประมาณ 7 กิโลเมตร แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 9 ตำบล 54 หมู่บ้าน ลักษณะภูมิประเทศแบ่งออกเป็น 3 ตอน คือ ทางทิศตะวันออกซึ่งติดกับทะเลเป็นที่ราบน้ำเค็ม ตอนกลางเป็นที่ราบลุ่ม ทางทิศตะวันตกเป็นที่ราบสูง ลักษณะภูมิอากาศมีฝนตกชุกเกือบตลอดปี เพราะตั้งอยู่ในคาบสมุทรจึงได้รับลมมรสุมเต็มที่ มีเพียง2ฤดู คือฤดูแล้งและฤดูฝน มีลำน้ำสำคัญ2สาย คือคลองไชยาและคลองตะเคียน ดังนั้นอำเภอไชยา เนื่องจากเป็นเมืองเก่าแก่ จึงมีสถานที่โบราณ และสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญอยู่หลายแห่ง และมีศิลปะมวยไทยที่โดดเด่น และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักกันทั่วไป คือมวยไชยา ในวันนี้อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีกำลังจะเป็นสถานที่แข่งขันมวยระดับโลกในศึกไชยาสถานโลก ณ โรงเรียนวัดไตรรัตนากร อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมี พลตำรวจตรีกรีรินทร์อินแก้ว ประธานจัดการแข่งขัน รุสลีเกษตรพัฒนา อดีตนักชกมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทย และอดีตแชมป์มวยไทย หนึ่งในตัวอย่างเยาวชนไทย คนรักกีฬากำลังจะสร้างประวัติศาสตร์อีกครั้งบนสังเวียนมวยระดับโลก ด้วยการขึ้นชกป้องกันแชมป์สหพันธ์มวยนานาชาติ IBF เอเชีย รุ่นจูเนียร์แบนทัมเวทกับนักชกชาวอินโดนีเซีย ภายใต้การรับรองของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF หนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลก
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับ ผมรุสลีเกษตรพัฒนา ขอขอบคุณ พลตำรวจตรีกิรินทร์อินแก้วที่ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอด และขอบคุณแฟนมวยที่ช่วยส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ผมมาโดยตลอดทุกครั้งในการชก และครั้งนี้ เป็นการป้องกัน แชมป์ IBF รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวท ของผม ผมขอแรงใจแรงเชียร์จากแฟนมวยทุกท่านช่วยส่ง แรงใจแรงเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Kita we ada apa ibu kakak semua Wi pakak sokong ambo kecoh mene sekali ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ขอบคุณครับ
ในการจัดการแข่งขันศึกไชยาสะท้านโลก ขอขอบคุณพลตำรวจตรีกิรินอินแก้ว นายตำรวจรับบ้านเกิด ซึ่งท่านได้ร่วมกับพี่น้องชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี ได้จัดการแข่งขันขึ้นทุกปี ที่โรงเรียนวัดไตรรัตนากร อำเภอไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอขอบคุณบริษัทปตท.จำกัดมหาชน สมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทย และดร.สมชัย หยกอุบล ประธานบริษัทเครื่องจักรกลเกษตรไทย ซึ่งได้ผลักดันนักชกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทย โดยมีท่านสุวัฒน์ ลิปตพัลลภ เป็นประธานที่ปรึกษาโครงการ โครงการปตท.พลังกำปั้นไทย ได้สร้างนักชกแชมป์โลก IBF รุ่นฟลายเวท อำนาจเกษตรพัฒนา ซึ่งถือว่าเป็นแชมป์โลกในรอบ 16 ปีของประเทศไทย ซึ่งครองแชมป์โลกจากสถาบันสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF หนึ่งในสถาบันมวยหลักของโลก ขอกำลังใจจากแฟนมวยทั้งประเทศให้กับนักชกไทย และนักชกในโครงการปตท.พลังกำปั้นไทย รวมถึงรุสลีเกษตรพัฒนา ที่กำลังจะขึ้นชกป้องกันแชมป์ IBF เอเชีย รุ่นจูเนียร์แบนตัมเวทในวันนี้ ขอบคุณครับ
ขอเชิญคนไทย ร่วมใจกันเชียร์ รุสลี เกษตรพัฒนา ให้ก้าวขึ้นสู่บัลลังก์โลก IBF